หัวใจเศรษฐกิจของพม่าอยู่ที่เขตมันดาเลเขตย่างกุ้งเขตอิราวดีเนปิดอ แต่ถ้าเมื่อไหร่4กลุ่มนี้แตก มีโอกาสสะเทือนระบบสถาบันการเงิน ถ้ายึดมันดาเลได้มีโอกาสสูงที่สะเทือนต่อเศรษฐกิจ1 ใน 3หายไป เงินช่วยเหลือจากกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยมีแน่นอนต้องบอกว่าที่กลุ่มต่างๆที่ต่อต้านรัฐบาลนะเขาบริหารจัดการตั้งเป็นคณะกรรมการเป็นกรมพิธีอีกอันหนึ่งนะทั้งแต่ละกลุ่มเนี่ยมีกลุ่มที่มาตั้งเป็นคณะกรรมการอีกอันหนึ่งเพื่อบริหารจัดการเพราะนั้นสะท้อนให้เห็นว่าการบริหารจัดการนี้ก็เป็นระบบ พอเป็นระบบปั๊บเนี่ยพวกนี้ถูกโยงกับต่างประเทศหมดเลยการช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยนะครับมีมาแน่นอน เพราะนั้นเศรษฐกิจ จะสะพัดมากเพราะนั้นเกิดปัญหาเนี่ย connection มันต้องมาแน่ๆเพราะนั้นเงินก็จะเข้ามาสู่กองกำลังเหล่านี้เป็นฉากทัศน์2 scenario เลยก็คือรัฐบาลทหารพม่ายังเอาอยู่เศรษฐกิจเป็นแบบไหนก็เนี่ยก็ 2.6 ก็ยังไปได้อยู่ 2.6 ถึง 3% ผมว่าเขาบริหารจัดการได้อีก scenario นึงนำสือว่าแตกเป็นเสี่ยงๆแตกนี่ก็คือว่ารัฐบาลก็คือถูกปฏิวัติโดยประชาชน ในระยะสั้นๆถ้าใน 3-4 เดือนนี้เขาถูกปฏิวัติโดยประชาชนกองกำลังต่างๆชนะเศรษฐกิจพม่าจะวุ่นวายไปสัก6 เดือน2 ไตรมาส ครับผม
เขามีรับเงินช่วยเหลือหรือว่ารายได้จากต่างประเทศบ้างหรือเปล่าคะอาจารย์คือรวมไปถึงส่วนที่เป็นรายได้จากที่แรงงานไปทำงานต่างประเทศอย่างที่ในไทยและส่งกลับส่วนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะ
ผมคิดว่าแยกเป็นส่วนๆถ้าเป็นเงินที่ แรงงานที่มาทำงานในประเทศไทยก็ส่งกลับไปให้ พ่อแม่ญาติเขาเนี่ยแน่ๆ นะยังส่งกลับอยู่ สองถ้าเป็นเงินช่วยเหลือจากกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยมีแน่นอน ต้องบอกว่าที่กลุ่มต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยที่ต่อต้านรัฐบาลนะเขาบริหารจัดการตั้งเป็นคณะกรรมการเป็นกรมพิธีอีกอันหนึ่งนะและเป็นระดับ ทั้งแต่ละกลุ่มเนี่ยมีกลุ่มที่มาตั้งเป็นคณะกรรมการอีกอันหนึ่งเพื่อบริหารจัดการเพราะนั้นสะท้อนให้เห็นว่าการบริหารจัดการนี้ก็เป็นระบบพอเป็นระบบปั๊บเนี่ยพวกนี้ถูกโยงกับต่างประเทศหมดเลย การช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยนะครับมีมาแน่นอน นะเม็ดเงินเท่าไหร่ไม่รู้แต่มีมาแน่นอนนะเรื่องของอะไรนะการเยียวยาเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของยามีหมดแน่นอน เพราะมันมีทั้งประชาชนที่เข้าไปเกี่ยวข้อง PDF นะกองกำลังประชาชน หมอพยาบาล นะ CDM นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็มีเรื่องของผลประโยชน์ในพื้นที่อยู่แล้ว กับประเทศต่างๆนะเพราะมันมีอยู่แล้ว ครับผม ทำไมกลุ่มชาติพันธุ์หรือกองกำลังพวกนี้สามารถจะลุกขึ้นมาสู้กับรัฐบาลทหารได้
ค่ะ คือเขาก็มีแหล่งทุน
ก็ต้องมีปัจจัยสนับสนุนอยู่แล้ว
สนับสนุนจากต่างประเทศ
นะครับผม
ค่ะทีนี้สำหรับ เงินสนับสนุนนะคะคือทางฝั่งของกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ย เขา แต่ละกลุ่มเข้ามาจากไหนแล้วก็คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหรือเปล่าคะคือทาง กองทัพพม่าเนี่ย เราเห็นสถานการณ์ยังโอเคควบคุมได้นะคะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะต้องบริหารจัดการอย่างยากลำบากนะคะแต่ว่าคือถ้ามองทางกองกำลังชาติพันธุ์คือถ้าเงินสนับสนุนเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเขาดูเหมือนกับมี คือมีท่อนำเลี้ยงไม่จำกัดเหมือนกันนะคะสถานการณ์ทางฝั่งการเงินเนี่ยทั้งสองฝั่งอาจารย์ประเมินยังไงคะคือมันเป็นเสบียงสำหรับการสู้รบอย่างหนึ่ง
กลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลังเนี่ยนะอยู่ในรัฐไหนมากที่สุดอยู่ในรัฐฉาน รัฐฉานเป็นรัฐที่ มีตำแหน่งที่ดีติดประเทศจีน กองกำลังต่างๆเหล่านี้ผมว่าในกลุ่มในรัฐฉานเนี่ยมี2กองทุนนะ กองทุนที่มา นักธุรกิจที่อยู่ในรัฐฉาน ที่ทำธุรกิจอยู่ นะจากต่างประเทศ หรือถ้าในประเทศก็แล้วแต่ก็ผมก็สนับสนุนกองกำลัง อันที่สองกองกำลังอีกกองกำลังที่เป็นได้รับ ปัจจัย สนับสนุน จากประเทศต่างๆนะโดยเฉพาะยิ่งที่ประเทศที่เขามีชายแดนติดกัน นะก็ฝั่งของผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลจีนแต่ว่า แต่ละประเทศก็จะมีก้อนโน้นก้อนนี้เยอะแยะมากมายนะก็ได้รับเงินสนับสนุน เพื่อจะปกป้อง ผลประโยชน์ตัวเองในรัฐฉาน รัฐฉานนี่มีเป็นพื้นที่ทำเกษตรก็ได้ แร่ธาตุมากมายเป็นเส้นทางในการขนส่งเป็นเขตcross border e-commerce นะเป็นเขตเศรษฐกิจนะเพราะนั้นเศรษฐกิจ จะสะพัดมาก นะที่อยู่เดิมก่อนอยู่แล้ว เพราะนั้นเกิดปัญหาเนี่ย connection มันต้องมาแน่ๆเพราะนั้นเงินก็จะเข้ามาสู่กองกำลังเหล่านี้
ก็เป็น
ซึ่งในอันนี้เฉพาะฝั่งของรัฐฉานนะ
ค่ะ
ฝั่งคาชินเนี่ย คาชินเนี่ยก็ติดอยู่กับสองประเทศแต่ผมไม่ได้บอกว่า ประเทศไทยให้การสนับสนุนนะคาชินเนี่ยก็มีทรัพยากรธรรมชาติมากติดทั้งอินเดียและก็ติดทั้ง ยุนนานประเทศจีน นะครับผม รัฐมอญติดกับประเทศไทยรัฐกมอญกะเหรี่ยงขยาเนี่ยก็ติดประเทศไทยตามชายแดนไม่ได้อันนี้ไม่ได้บอกว่าประเทศไทยก็สนับสนุนนะ ไม่ได้บอกแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าแต่ละส่วนเนี่ยนะครับมีกลุ่มก้อนที่มีปฏิสัมพันธ์กับประเทศต่างๆแล้วก็มีธุรกิจอยู่ในแต่ละรัฐของพม่าหลายธุรกิจที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ถ้าเราผ่านไปได้ถ้าเขาผ่านไปได้นะคุณ set up ธุรกิจได้เดินต่อไปได้เลยนะ แล้วก็ทั้งตรงนั้นและก็ทั้งตัวที่จะช่วยให้มีการ ธุรกิจเขาอยู่ภายใต้สถานการณ์ ความวุ่นวายขณะนี้ในพม่าเนี่ย ก็รักษาผลประโยชน์ตัวเองด้วยเราจะทิ้งเหรอถ้าเรามองเห็นว่ามันมีโอกาสก็ไม่ทิ้งก็อาจจะต้องให้ปัจจัย ต่างๆตามสรรพกำลังที่เขาสามารถช่วยได้ ครับ
มีรายงานด้วยค่ะอาจารย์ว่าคือฝ่ายต่อต้านเนี่ยยึดเงินจาก5แบงค์นะคะเอาไว้ 44,000 ล้านจานนะคะคือ ข้อเท็จจริงยังไม่แน่ชัดนะคะแต่ว่าถามมุมมองอาจารย์ว่ามีโอกาสที่จะไปกระทบกับระบบการเงินระบบแบงค์ไหมนะคะหรือว่าคือสภาวะที่เกิดภาวะสับสนโอลหม่านเกิดจราจรเนี่ยภาวะแบงค์รันหรือความเสี่ยงเรื่องของระบบการเงินจริงๆเนี่ยนะคะมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าคะอาจารย์
มีโอกาสเกิดขึ้นแต่ที่น้องกีตาร์พูดถึงผมคิดว่ายังไม่เกิด เพราะอะไร เหตุผลก็คือว่า หัวใจเศรษฐกิจของพม่าขณะนี้ นะ อยู่ที่ ย้ำมันดาเร เขตมันดาเรเขตย่างกุ้งเขตอิราวดี เนปิดอ 3-4 ส่วนเนี้ย นะเป็นผู้คุม เศรษฐกิจของพม่าทั้งหมด แต่ถ้าเมื่อไร สี่กลุ่มนี้นะ แตก มีโอกาสสะเทือนระบบ สถาบันการเงินไอ้นั้นก็ยึดไป ในนามชายแดนแน่นอนสะเทือนแต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาสู่หัวใจ ทางเศรษฐกิจของพม่าก็คือมันดาเล ย่างกุ้ง นะอิราวดีเขตอิราวดีนะเขตสกายนะข้างบนนะครับ ยังไม่ได้สะเทือนขนาดนั้นเศรษฐกิจตามชายแดนต่างๆไม่ว่าจะเป็น รัฐยะไข่ รัฐฉานเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมาจากเรื่องของการค้าชายแดนที่ส่วนใหญ่นะครับ การค้าชายแดนปิด ซึ่งกระทบต่อค้าขายของคนในรัฐฉานตามไปด้วย เพราะนั้นก็ผมคิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ อยู่ในช่วงของการ ดึงกันไปดึงกันมา ถ้ายึดมันนาเรได้ มีโอกาสสูงที่สะเทือนต่อเศรษฐกิจ1 ใน 3หายไป 30% หายไปทั้งระบบการเงินระบบเศรษฐกิจ นะการค้าการขายมันดาเลเนี่ย เป็น center ของโลจิสติกของพม่านะครับ กระจายไปทั่วประเทศเนี่ยสินค้าจีนจะเข้ามาสินค้าไทยเนี่ย คุมสินค้าไทยเนี่ยอยู่ตามทางใต้นะครับ แล้วก็ไปย่างกุ้งบ้าง พื้นที่โซนของสินค้าไทย บันดาเลเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่คุมทั้ง ประเทศ สินค้าอะไรคุมสินค้าจีนคุมสินค้าจีนคุมนักท่องเที่ยว นักธุรกิจจีนคุม ค้าส่งค้าปลีกอยู่ที่มันดาเล มันดาเลไปทางซ้ายก็คือถูกกระจายสินค้าไปทางซ้ายนักลงทุนจีนไปทางซ้ายก็ไปอินเดีย ไป รัฐยาไข่ไปรัฐฉินไปเขตสกาย นะมาทางนี้ก็จะเป็นรัฐฉานอยู่แล้วนะมันกระจายลงมาทางล่างก็จะเป็นลงมาในหงสาวสินค้าลงมาในหงสาวดี นะย่างกุ้งไปอิราวดี นะทางใต้เนี่ยไทยยึดอยู่ไทยยึดเนี่ยหมายความว่าสินค้านะครับนะรัฐมอญรัฐกะเหรี่ยงขยะอันนี้เป็นสินค้าไทยกินบริเวณแถบๆนี้รวมทั้งไปย่างกุ้ง เพราะนั้นเราขึ้นเหนือไปนี่นะขึ้นเหนือไปทางไม่ใช่เหนือทางตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะเป็นธุรกิจของสินค้าก็จะเป็นจีนนักธุรกิจจีน เป็นส่วนใหญ่เพราะนั้นมันดาเรจึงเป็นศูนย์กลางทั้งการค้าโลจิสติกการลงทุน ทางการเงินส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงกับใน เมืองหลวงทางเศรษฐกิจจริงๆก็ คือย่างกุ้ง นะย่างกุ้งหน่วยงานราชการก็จะอยู่ใน เนปิดอร์นะในเนปิดอร์หน่วยงานราชการท่องเที่ยวก็อยู่ในเนปิดอร์ เพราะนั้นจะเห็นว่า4จุดเนี่ยนะฮะอย่าง ไข่แดงเนี่ยเป็นไข่แดงทางด้านเศรษฐกิจยังไม่สะเทือนขณะนี้ซึ่งผมคิดว่าก็พูดง่ายๆคือเป็นฐานที่มั่นทางเศรษฐกิจทั้งฐานที่มั่นทางความมั่นคงทั้งฐานที่มั่นทางเศรษฐกิจในพม่าเพราะนั้นรัฐบาลทหารพม่าก็ต้องทำเต็มที่ ต้องทำเต็มที่แต่ว่าก็นั่นแหละเหมือนที่บอกครับไม่ง่าย เพื่อนผมเนี่ยในรัฐฉานเนี่ยบอกว่าขณะนี้เนี่ยกองกำลัง ชาติพันธุ์ต่อต้านทหารเนี่ยเข้ามาถึง อีกประมาณ100กิโลเนี่ยจะถึงมันดาเลย์นะ มีการระเบิดสะพาน ในเมืองเจ้าเม นะ
ค่ะ
เลยลาโชนี่เป็นเมืองลาโชก็อยู่ในรัฐฉานก็ประมาณ100กิโลเข้ามาถึง มันดาเลย์ ในข่าวนี้ ผมก็เช็ค local ที่โน่นเขาก็บอกว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นก็บอกว่าอีก200กิโล อีก200กิโล ก็คือมีสู้กันจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้100โลอ่ะมันก่อยไป200โล เนี่ย
ค่ะ
ก็วันที่6เนี่ย ผมก็คงมีอะไรมาไปบอกแฟนรายการคุณกีตาร์ด้วยว่ามันสถานการณ์จริงๆมันเป็นแบบไหนมันอาจจะเป็นจริงอย่างข่าวสื่อในไทยบอกก็ได้ นะแต่ ผมไปเห็นเนี่ยผมสามารถจะประเมินได้ว่ามันเป็นเช่นไร นะหรือมันเป็น 50-50 อย่างที่ผมบอก หรือมันเป็นจริงอย่างที่เพื่อนผม
ค่ะ
ที่รัฐฉานบอก เพื่อนผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะไม่ได้เป็น คนเดินทั่วไปชาวบ้านไม่ใช่นะเป็นนักธุรกิจ
บอกได้เพียงว่าคืออย่าให้เสียฐานที่มั่นนะคะที่เป็นหัวใจสำคัญทางเศรษฐกิจนะคะมิเช่นนั้นคือจุดนี้ก็จะเพลี่ยงพล้ำทางการเมืองและความมั่นคงได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จับตากันต่อไปครับจับตากันต่อไป นะมันข่าวมันดีเฟกอะเขาเรียกแบบปลอมปลอมลึก มันเยอะแต่มันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ อาจจะเป็นจริงก็ได้นะแต่ว่ามันมีหลาย ข่าวเหมือนกันที่บอกมันไม่จริงเหมือนกันนะ ผมมาอยู่ในกลุ่มที่เป็นนักธุรกิจเป็นผู้บริหารไทยนะเขาก็บอกมันไม่เป็นจริงอย่างที่ข่าวที่ คราวนี้ใครคนที่เป็นกลางก็คือผมมาเป็นกลาง ถ้าใครถามเพื่อนผมอะผมเป็นรัฐฉานใช่ไหมรัฐฉานมีกองกำลังเยอะถูกไหมมันก็อยากให้ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแย่ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าไปถามไปที่คนมันเรผมไม่ได้อยู่ไปได้อยู่ มันก็เดี๋ยว มาแจ้งข่าวว่าความจริงว่าเป็นแบบไหนนะครับผม
เดี๋ยวเราอาจารย์มีวิเคราะห์นะคะจากพื้นที่จริงๆนะคะแต่ทีนี้ชวนอาจารย์เป็นฉากทัศน์นะคะเป็น
ครับ
scenario เอาไว้เผื่อ สำหรับผู้ที่สนใจข่าวสารนะคะอยากจะประเมินทิศทางนะคะคือถ้าในกรณีที่ รัฐบาลทหารพม่าคุมอยู่นะคะแล้วก็ยันอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์ประเมินว่าเศรษฐกิจ พม่าปีหน้าเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดกรณีที่เป็นไปตามที่สื่อต่างชาติคอลัมนิสต์วิเคราะห์นะคะยังไม่ไหวนะคะรอบนี้ถูกยึดนะคะเมืองแตกจริงยึดอำนาจแล้วก็ คือสมดุลทางการเมืองคือจะเปลี่ยนไปเลยนะคะพม่าจะเปลี่ยนไป ในระดับที่ไม่เคยเห็นในประวัติศาสตร์ก็คือรัฐบาลก็จะถูกยึดอำนาจนะคะทิศทางเศรษฐกิจใน2ฉากทัศน์นี้อาจารย์ประเมินยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นฉากทัศน์2 scenario เลยก็คือ รัฐบาลทหารพม่ายังเอาอยู่ เศรษฐกิจเป็นแบบไหนก็เนี่ยก็
ค่ะ
2.6 ก็ยังไปได้อยู่ 2.6 ถึง 3% ผมว่าเขาบริหารจัดการได้อยู่ นะอันนี้ภายใต้การบริหารจัดการได้อยู่ก็คือว่าเขาคุมสถานการณ์ความมั่นคงได้หมดแล้ว อีก scenario หนึ่งตามอันนี้ตามสื่อใช่ไหมตามสื่อว่าแตกเป็นเสี่ยงๆแตกนี่ก็คือว่ารัฐบาลก็คือถูกปฏิวัติโดยประชาชน นะถูกปฏิวัติโดยประชาชน ในระยะสั้นๆนะถ้าใน 3-4 เดือนนี้เขาถูกปฏิวัติโดยประชาชนกองกำลังต่างๆชนะ เศรษฐกิจพม่าจะ วุ่นวายไปสักอีกสัก6 เดือน2 ไตรมาส จนกว่าจะตั้งเป็นผู้บริหารประเทศชั่วคราวขึ้นมาใหม่ เศรษฐกิจจึงจะกลับมาเข้าที่เข้าทาง แต่ภายใต้ ฉากทัศน์ที่2เนี่ย ผมคิดว่า ควันหลง ตรงนั้นเนี่ยยังเหลือเยอะยังคงมีกันเยอะ มันคงแบบไม่ตัดชั่ว จบเลยควันหลงของการ ต่อสู้ยังอยู่แน่ เพราะนั้นในฉากทัศน์ที่2ประชาชนขึ้นมาแทนที่บริหารประเทศ ควันหลงและความมั่นคงมีแน่ๆเศรษฐกิจ หน้าในระยะสั้นๆในปีหน้าเลย ไม่น่าจะถึง 2.6 ไม่น่าจะถึง 2.6 แต่ถ้าผ่านปีหน้าไปได้ฉากทัศน์ที่2ยังอยู่ 4 5 6 มาแน่นอน แต่นั้นหมายถึงว่าเขามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีรัฐบาลที่มาจากประชาชน ศักยภาพพม่าเนี่ยจริงๆนะเศรษฐกิจจะต้อง 7-8% 7-8% นะเขามีศักยภาพมาก นะทรัพยากรป่าไม้ประมงแร่ธาตุเยอะแยะมากมาย เลยนะแต่ก็มาสะดุดตรงนี้ซะก่อนเพราะนั้นเขาก็จาก 7-8% 8% แล้วกัน ก็เหลือ 2.6 เพราะนั้นพอฉากทัศน์ที่2ที่ กีตาร์พูดถึงเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผ่านไป1ปีหน้า 2024 ได้และมีรัฐบาล จากตัวแทนประชาชนจริงๆ 4 5 6 7เนี่ยไต่ระดับแน่นอน ไต่ระดับแน่นอน กระฉูดแน่นอนฮะพม่าเนี่ย แต่อุปสรรคของเขาก็คือเรื่องของการเมืองภายในประเทศนี่แหละครับ